ไง
รีบเหรอ
แหมดูสิตื่นเต้นอะไรนักหนา
ชอบกัน ตัวเองหน้าเกลี้ยงมากเลยให้เขาเถอะ
โอ้แล้วก็เอาที่เช็ดแล้วมาเช็ดพี่
กลับทางแล้วกลับทางแล้วโอ
นี่ไงมีใหม่มีใหม่มีใหม่ด้วย
้ย
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
โอเค
คือผมเป็นคนชอบขออะไรเยอะนะฮะ
ครับขออะไรฮะ
อืม
ขอความสงบสุขตรงนี้ครับผม
งั้นก็ร้องเพลงเลยครับ
ครับผม
เราจะทำตามสัญญา
ไม่คือ
เฮ้ยแ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้เหรอได้ได้
ได้ได้เหรอ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใครเอาคลิปไปลงนะครับขอร้อง
ใครไลฟ์อยู่ตัดสัญญาณเลยนะครับ
โอ้โหเขาไลฟ์เต็มที่ไปหมดแล้วครับผม
ครับผม
ฮะ
ก็จริงๆผมเป็นคนชอบขอแบบขอแบบน้องๆอะไรเงี้ยไปนอนบ้านไปปาร์ตี้แต่เขาไม่ค่อยให้
โอ้
ผมก็จะแบบชอบขี้งอนอะไรเงี้ย
ผมจะเรียกว่าบ้านเลยพี่ห้องผมนิดเดียวบ้านพี่ก็กว้างมาเริ่มมาล่าผมก็ต้องไปบ้านพี่
ก็ใช่ไง
อะไรพี่บอกว่าขอน้องๆไปนอนบ้าน
ใช่ไปนอนบ้านพี่ไง ก็ไม่เคยนอนบ้านตั้มอยู่แล้ว
ทุกคนฟังเพลงนะครับอย่าฟังพวกเราทะเลาะกันดีกว่า
พูดอะไรวะ
เอาเราวันนี้มาอยู่กันสามคนแล้วเนี่ยนะครับผมเฮ้ยมันเฮ้ยมันต้องแบบเข้าคอนเซปต์เรา
ครับ จากจากสี่โพดำแล้วไม่ใช่แล้ว
เออไม่ใช่ละ
เออ
เป็นสามข้าวหลามครับผม
สามข้าวหลามครับครับ
นะ
นึกถึงสามคนนี้นึกถึงวงอะไรครับ เข้าสคริปต์เดิมเหรอ
สคริปต์เดิมเราทิ้งไปแล้วสคริปต์
เฮ้ยไม่ไม่เผื่อวันนี้มีเขาแตกวงมาใหม่ๆไง
เออมันแต่งวงใหม่
เออเออมีไหม
เออ
มีไหมครับ
สามคนเนี้ยนึกถึงวงอะไรฮะ
อาสาวสาวสาวหน่อย
ไม่เอาไม่เอาสคริปต์คอนเสิร์ตเอาแบบเอาวงอื่น
อะไรนะ สามโทนเล่นไปแล้วในคอนเสิร์ตครับ
เล่นไปแล้ว เขาบอกว่าฟ้าเล่นไปแล้วเหมือนกัน
เล่นไปแล้วมีไหมฮะสามสามคน
สามคน
รักนี้ใช่ดวงนี่ไง
ดวงดาวที่
อะไรฮะพี่แดนเหรอครับ
บาซูเดี๋ยวก็โดนลิขสิทธิ์หรอกบาซู
เอ อบาซูไม่ได้
แหม
คนละค่ายครับ
นี่ก็หาเรื่องให้เราจ่ายตังค์เหลือเกิน
เออ
เออ
ครับผม
ทีสเกิร์ต
โอ้โห
โอ
แหมคุ้ณพี่บอกมารู้ยุคเลยอะ
เอาละพี่ว่าพอพอเรื่องวงดีกว่า
ฮะ
เออ
เรื่องวงพอนะ
นะครับพอแล้วครับ
สามคนแบบนี้เราก็ต้องเต้นกันสไตล์แบบว่าบอยแบนด์เกาหลีหน่อย
ใช่ครับ
ใช
นะครับ
่
ให้มันเข้ากับหน้าตาเรา
ถูกต้อง
นะครับผมให้เข้ากับโบผมวันนี้
อ๋อโบท็อก
โบนี้โบไทยเขาก็ชี้อยู่โบไทย
โบท็อกอะ ไม่ควรจะถามคนอื่นเลยควรจะบอกตัวเองแหม
แหม ช่วงหนึ่งใครที่สังเกตนะครับว่าพี่ของผมนั้นเป็นคนยิ้มที่ตราตรึงที่สุด
ยังไงอะตาตึงยังไง
ไม่
เดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่ตราตรึงใจนะ
ยังไง
ตาตึงเป๊ะ
เดี๋ยวก่อนนี่พี่พี่พูดถึงพี่เหรอ
พูดถึงพี่เลย
เอ้าเหรอ
พี่เลยแหละ
นึกว่าพี่แก้ม
โอ้โหอันนี้ไม่ใช่
อันนั้นไม่ตาตึง
โอ้ย
ตาตึงอันนี้
นี่
อันนี้
ตาโต
ตาเขียว
ตาตึงอันนี้ตา
ตาเขียวปัดเลยตอนนี้
ไม่ใช่แค่ตาเขียวนะ
ฮะ
ตัวก็เขียว
พี่แก้ม
ไม่ต้องเอาไม้ไม่ไม่เอา
Two two
โอ้
อ่า
ย
ร้องเพลงไป
โอเค
ครับ
อ่ะ
เทนนี่ครับมาเต้นกับบอยแบนด์เกาหลีดีกว่า
ถูกต้องมา
ไอโย
สายกังสาย
Back in the game. You know who it is, baby.
Come on.
Hey, twenty ten.
Hey, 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 hey.
Yeah, right? Right here, Mister Chin Chin. What?
Whoa.
Uh-huh.
Oh, oh,
Yes.
oh, oh, oh,
We're gonna bring it down.
oh,
You know how we do it. Here we go.
ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอก็รู้ว่าอะไรที่สำคัญกว่าเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาแล้ว
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอ แต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอ แล้ว
Let's go.
เพราะเธอเธอคือสิ่งที่สุดที่เป็นฉันจะไม่มีในวันที่เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ อยากจะถามเธอ
Come on.
บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธอ จะฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ไม่เรียกร้องอะไรทั้งนั้นฉันแค่ขอให้เธอเป็นเพื่อนคุยก่อน Just wanna be with you all night ถึงไม่ได้มีคืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนนี้ของเรา ให้มันสำคัญที่สุดเลย
เพราะเธอ